สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนการติดตั้งตัว Code Editor สำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับผม โดยตัวที่เราจะติดตั้งเนี่ยนะครับ มันมีชื่อว่า ไอ ดี แอล อี Python นะครับผม มามาดูกันเลยนะว่าติดตั้งยังไงเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ที่เราต้องการใช้ในการติดตั้งขึ้นมานะครับผม โดยตัวผมเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของ Google Chrome นะครับ โอเค เปิดขึ้นมาเลย ให้พิมพ์คำว่าอะไร ให้พิมพ์คำว่า Python นะครับผม P Y T H O N กด Enter ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้หาเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไพทอน ดอท โอ อาร์ จี นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ถ้าใครไม่อยากพิมพ์เองนะ โอเค หลังจากนั้นให้ทำการคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เลื่อนหาดาวน์โหลดที่มีเติม S ด้วยนะครับผม เลื่อนเอาเมาส์ไปวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็มากดที่คำว่า all release ตัวนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาดูสักนิดนึงนะครับผม ในส่วนของข้างล่างนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ Python นะครับผมที่เราจะติดตั้งลงไปนะครับ นี่นี่นะครับผม ส่วนด้านขวาเนี่ยคำว่าดาวน์โหลดก็คืออย่างที่รู้กันดีนะครับผมเป็นการโหลดตัวไฟล์ติดตั้งเอามาไว้ในเครื่องเพื่อที่จะทำการติดตั้งต่อไปนะครับผม โอเค แต่เราจะเลือกเวอร์ชันไหนดีล่ะ ถ้าเราทำงานคนเดียวเนาะ ก็แนะนำให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมให้กดสีเหลืองตรงนี้คลิกซ้ายไปเลยหนึ่งทีนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการเปิดตัวโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ที่ติดตั้งเอาไว้นะครับผม นี่เนาะ คลิกขวา refresh หนึ่งทีสักหน่อยนะครับ โอเค ได้ไฟล์แบบนี้มาแล้วทำไงต่อนะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับผม กด Open เนาะ แล้วก็ให้มาเลือกที่ Add Python ของผมเนี่ยก็จะเป็น สามจุดเก้า เนาะ to path นะครับผม ให้ติ๊กหนึ่งทีนะตรงนี้นะ สำคัญมากเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาคลิกคำว่า Customize Installation นะครับผม แล้วก็ตรวจเช็คดูนะครับผมว่า pip เนี่ยได้กดติ๊กถูกไปหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดเช็คถูกไปแล้วเนี่ยก็ให้กด next ต่อไปเลยนะครับ กด next แล้วทำไงต่อ กด next แล้วก็ให้มาดูที่ตรงนี้นะครับผม customize install location นะครับผม นี่คือที่อยู่ที่เราจะทำการนำไฟล์ของ Python เนี่ยทั้งโฟลเดอร์เลยเนี่ยไปติดตั้งเอาไว้นะครับผม แล้วก็เลือก path ตรงนี้นะครับผมตั้งแต่คำว่า user เนี่ยไปจนถึง slash ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ลบทิ้งนะครับผม อ่า เช็คดีๆนะผมให้เป็น drive c colon backslash python แล้วก็สามจุดเอ้สามเก้านะครับผมหรือว่าตามด้วยเวอร์ชันของเรานะครับผม เพื่อที่จะให้ path เวลาเรียกใช้งานนะครับผมมันจะได้สั้นๆเนาะหรือว่าที่อยู่ของมันเนี่ยจะได้หาเจอง่ายๆนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้กดคำว่า install เลยนะครับ เจอหน้าต่าง admin กด yes นะครับผม แล้วก็รอนะครับ ในหน้าเว็บนี้ก็สามารถที่จะปิดไปได้เลยนะครับผม เราสามารถที่จะใช้ Code Editor ได้หลายตัวนะครับผม แต่ในที่นี้เราจะมาสอนติดตั้งตัวนี้กันนะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว อ่า พอเสร็จแล้วนะครับผม มันจะขึ้นหน้านี้เนาะ ให้กด close ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องสนใจนะ โอเค ส่วนไฟล์ติดตั้งสามารถที่จะลบได้เลยนะครับผม อ่ะ วิธีเลือกใช้งานทำยังไง ให้ไปที่ช่องค้นหานะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ่อ I D L E idle ตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เปิดได้เลยนะครับ กด Open ได้เลยเนาะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ย เราจะนำมันมาไว้หน้า Desktop ให้กดคำว่า Open File Location นะครับ แล้วก็คลิกขวาเนาะ Send to Desktop แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เวลาเปิดก็คลิกขวา Open นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับผม ก็ลองเลยเนาะ Print Hello World นี่นะครับผม ได้แล้วเนาะ ถ้าเกิดจะทำเป็นไฟล์ก็ไงต่อกดไฟล์นะครับ กด Save As มาที่หน้า Desktop ตั้งชื่อของไฟล์นะครับผม ผมจะตั้งชื่อว่า test แล้วกัน กด Save นะครับ อ่า ไฟล์ก็ขึ้นมาแล้วนะ หลังจากนั้นวิธีที่จะเปิดไฟล์เนี่ยทำไงนะครับผมให้คลิกขวา กด edit with idle นะครับผม แล้วกด edit with idle ตามด้วยเวอร์ชันของเรานะครับ นี่มันจะมีหน้านี้ขึ้นมาให้เนาะ ก็ให้ลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งได้เลยนะครับผม hello world เนาะ คำประจำเลยนะครับผม save แล้วก็ run นะครับผม run เนี่ยจะกด run แล้วกดคำว่า run module ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด เอฟ ห้า ก็ได้เนาะ แต่คนถนัด โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ